สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อี พี นี้นะครับเป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้านะครับผม พบกับผมเช่นเคยนะครับที่ช่องทอนพระเครื่องนะครับ ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับเข้ามาแล้วเข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ และอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องทอนพระเครื่องนะครับ วันนี้นะครับพี่ๆผมก็นำพระเป็นพระสมเด็จนะครับเป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับสภาพ นี่ต้องบอกว่าเป็นสภาพที่ผ่านการใช้นะครับแต่เป็นพระที่ มีเนื้อหามีความเก่านะครับมีมวลสารชัดเจนนะครับนี่ ถึงจะเป็นพระที่สภาพใช้นะครับแต่ก็เป็นสภาพที่สวยคลาสสิกและน่ารักดีนะครับ อ่า หน้าตาองค์พระนะครับยังเห็นนะครับนี่เห็นไหมครับพี่ๆตรงนี้นะครับพี่นะนี่เห็นไหมดูด้านหลังนี่ครับ ด้านหลังนี่ เป็นรอยย่นๆเลยนะครับพี่ๆ เป็นรอยย่นๆมี รอยรูพรุนนะครับนี่ด้านข้างก็เรียบร้อยนะครับ ตามแบบฉบับวัดระฆังเลยนะครับนี่ด้านข้างนะครับ ด้านบนนะครับนี่เห็นไหมครับพี่ๆ อ่านี่ครับ องค์นี้นะครับพี่ๆนะครับองค์นี้นะครับผมเปิดไว้ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับเปิดไว้ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ พี่ๆท่านใดนะครับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ทักมาได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า นะครับโทรมาได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า นะครับ ส่วน ไอ ดี ไลน์ นะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับภาษาอังกฤษตัวเล็กนะครับ ที ที เอ็น เก้า แปด เจ็ด นะครับนี่ ที ที เอ็น เก้า แปด เจ็ด นะครับแอดไลน์มาได้เลยนะครับผม องค์นี้เปิดไว้ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับพี่ๆ อ่าวันนี้เดี๋ยวเรามาชมกันนะพี่ๆนะใกล้ๆกันนะครับนี่เห็นไหมครับ นะครับผมซูมเข้ามาใกล้ๆแล้วนะครับพี่ๆ อ่า นะครับพี่ๆก็จะเห็น พระมีความเก่านะครับนี่มีความ ดูจากรูปนี่อาจจะดูแห้งนะครับแต่พอเราซูมมาใกล้ๆหน่อยครับไม่พี่หนึกนุ่มเลยไหม องค์ล่ำสวยงามนะครับไม่ได้แป้วไม่ได้แผ่วนะครับนี่ ซุ้มหวายผาเซกนี่ก็ซุ้มใหญ่นะครับ เป็นเส้นขนมจีนเลยนะครับพี่ๆนะ ดูนะครับนี่ เห็นไหมครับนี่เนื้อหาแบบนี้นะครับ เป็นเนื้อหาที่ดูง่ายเลยนะครับเป็นพระที่ดูง่ายเลยนะครับ เห็นไหมครับพี่ๆ เอฟ ซี นะครับนี่เห็นไหม ดูด้านข้างเลยครับ เดี๋ยวให้ผมให้พี่ๆดูเศษไม้นะ เดี๋ยวผมให้พี่ๆดูเศษไม้นะครับองค์นี้มีเศษไม้นะครับ นี่ บางองค์ก็จะมีเศษจีวรนะครับพี่ๆนะ บางองค์ก็จะมีเศษจีวร เห็นไหมครับนี่ดูเลยเห็นไหมครับเนื้อฉ่ำนะครับ พระนี่ผ่านการใช้มานะครับพระนี่ผ่านการใช้มาอยู่แล้วครับสภาพนี้นะครับ พระสภาพนี้ผ่านการใช้มาอยู่แล้วนะครับพี่ๆเห็นไหม อ่าแต่เนื่องด้วยที่ว่าด้านหน้านะครับ ด้านหน้าเนี่ย เขาโดนสัมผัสเยอะนะครับเขาโดนสัมผัสเยอะนะครับโดนสัมผัสเยอะ การแขวนก็อาจจะพลิกไปพลิกมานะครับแต่ด้านหน้าน่าจะ เจ้าของเดิมน่าจะเลี่ยมเปิดหน้านะครับเปิดหน้าปิดหลังประมาณนี้ครับด้านหน้าเลยสัมผัสโดนเหงื่อเยอะนะครับ นะครับพี่เห็นไหม เห็นไหมครับเห็นความเก่าไหมครับนี่เลยนะครับพระเก่าๆต้องเป็นแบบนี้นะครับพี่ พระเก่าๆเนื้อหาจัดจ้านต้องเป็นแบบนี้นะครับ แบบนี้นะเขาถึงว่าพระผ่านยุคผ่านสมัยผ่านการใช้มานะครับ พระผ่านยุคผ่านสมัยผ่านการใช้มาถึงจะเป็นพระที่เรียกว่าดูง่ายนะครับ ถึงแต่ถึงจะช้ำๆ แต่ก็เป็นพระที่หายากนะครับพี่ๆนะแต่ก็เป็นพระที่หายากนะครับ อ่าเดี๋ยวผมให้ดูเศษไม้นะพี่ๆ เดี๋ยวผมหาอะไรชี้ก่อน ไม่มีอะไรชี้เลยนะครับพี่ๆดูนะนี่ตรงนี้ตรงนี้นะครับตรงปลายเล็บผมนะครับ นะครับตรงปลายเล็บนะครับตรงนี้นะครับ นี่อยู่ข้างในเลยนะพี่นะ อยู่ข้างในเลยนะครับมันต้อง มันต้องส่องเองอะครับพี่อยู่ข้างในเลยนะ อยู่ข้างในรูเลยนะผมส่องเห็นแบบเป็นเศษไม้เลยพี่ ผมส่องนี่เห็นเป็นเศษไม้เลยนะครับอยู่ข้างในนะครับ นะครับดำๆอยู่ข้างในพี่เป็นเศษไม้นะเนี่ยข้างในนะครับ อ่าแล้วพี่ดูเนื้อหาเลยครับนี่เห็นไหม เนี่ยผมลงกล้องให้ดูเลยนะครับเนี่ยเหมือนพี่ๆ เอฟ ซี ได้ส่องเองเลยนะพี่ หนึ่งหมื่นบาทไม่แพงนะครับราคานี้นะครับยังต่อรองกันได้นะครับโทรมาพูดคุยมาต่อรองกันนะครับพี่ๆนะ อ่าเนี่ย ไม่ต้องส่องกล้องก็ซูมก็เห็นแล้วครับนี่เห็นไหม ดูความหนึกนุ่มเขาสิครับนี่ เห็นไหมพี่ๆนี่มีเม็ดมวลสารด้วยนะนี่มีเม็ด เม็ดเนี่ยเม็ดข้างในในนะครับเนี่ยเห็นไหมเม็ดในในเนี่ยเป็นเม็ดขาวๆนะครับเป็นก้อนๆเลยนะพี่ๆนะเห็นไหม อ่าเนี่ยครับ องค์นี้เปิดไว้หนึ่งหมื่นบาทนะพี่ๆ เอฟ ซี นะครับเนี่ยผมเปิดไว้หนึ่งหมื่นบาทนะอ่าส่องกล้องให้ดูนะครับเนี่ย เนื้อหนึกนุ่มนะครับนี่อ่าหนึกนุ่มนะครับนี่อันนี้ดำๆเนี่ยผมก็ไม่ได้ส่องดูนะพี่ นะครับเดี๋ยวผมส่องแป๊บหนึ่งนะ นี่อ่านี่เห็นไหมเนื้อหนึกนุ่มเลยเห็นไหม นี่เห็นไหมนี่ อันนี้เป็นเศษไม้หรือเศษจีวรก็ไม่รู้นะครับเนี่ยเรื่องเหลืองนะครับ นะครับเห็นไหม อ่าเห็นความเก่าไหมครับ องค์นี้เปิดไว้ หนึ่งหมื่น บาทนะพี่พี่ เอฟ ซี นะผมเปิดไว้ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ อ่าพี่ๆท่านใดสนใจนะครับก็ โทรมาได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า นะครับ หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า ส่วน ไอ ดี ไลน์ นะครับอ่าอยากจะขอดูรูปเพิ่มเติมนะครับ ก็แอดไลน์มาที่ ที ที เอ็น เก้า แปด เจ็ด นะครับ ที ที เอ็น เก้า แปด เจ็ด อ่า ทักมาเลยนะครับพี่ๆอ่าราคานี้นะครับราคา หนึ่งหมื่น บาทนะพี่สภาพพระผ่าน พระแบบนี้นะครับ โอ้โห เป็นพระดูง่ายสุดแล้วครับพี่นะ ครับดูนะครับดูเนี่ยเห็นไหม ซอกแขนยังลึกเลยนะครับเนี่ยเห็นไหม อ่า เห็นไหมครับนี่ ดูความเก่าเลยครับเนี่ยรอย เม็ดมวลสารหลุดล่อนไปนะเป็นรูนะครับนี่เป็นโพรงนะครับเห็นไหม นะครับพระถ้าไม่เก่าไม่ได้อายุเขาเขาไม่เป็นแบบนี้นะพี่ ดูดิครับ เนื้อหนึกนุ่มฉ่ำนวลขนาดนี้นะพี่เนี่ยเห็นไหม อ่านี่ ดูด้านข้างนี่ครับเนี่ยส่องให้ดูด้านข้างเลยนะ เห็นไหมนี่เห็นไหมเห็นไหมอ่า องค์นี้นะครับเป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับเป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ สภาพผ่านการใช้นะครับแต่เป็นพระสภาพที่สวยคลาสสิกดูง่ายนะครับดูง่ายดีนะครับพี่พี่ เอฟ ซี นะครับอ่า องค์นี้นะครับเปิดไว้ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับพี่ๆเปิดไว้ที่ หนึ่งหมื่น บาทสนใจยังไงก็โทรมาพูดคุยต่อรองราคากันนะครับอ่า พูดคุยต่อรองราคากันได้นะครับผม ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับสนใจนะครับก็โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า ส่วน ไอ ดี ไลน์ นะครับแอดไลน์มาที่ ที ที เอ็น เก้า แปด เจ็ด นะครับ ที ที เอ็น เก้า แปด เจ็ด สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากพี่ๆ เอฟ ซี ไว้เพียงแค่นี้สวัสดีครับ